อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะพาไปกินอาหารทะเลสดอร่อยที่ไม่ต้องไปไกลถึงทะเล เริ่มกันที่อบอร่อย ที่คงความอร่อยมากกว่า สามสิบ ปี กับกุ้งอบวุ้นเส้นไซส์ใหญ่ ผัดไทยจักรพรรดิ top ด้วยกุ้งแม่น้ำไซส์จักรพรรดิสมชื่อค่ะ เรามาต่อกันที่แป๊ะซีฟู้ดราชเทวี ซีฟู้ดจัดเต็มมากใจกลางเมือง กับเมนูกุ้งเผากุ้งเป็นๆเผาแล้วเนื้อเด้งๆหวานๆปลากระพงนึ่งซีอิ๊วสดใหม่หอมซีอิ๊วสุดๆค่ะ The Seafood Cafe and Restaurant ซีฟู้ดกลางเยาวราช เป็นเมนูที่ห้ามพลาดเลยนะคะ กุ้งชุบอัลมอนด์ซอสทรัฟเฟิล mayo คัดไซส์กุ้งพิเศษมากๆ ชุบอัลมอนด์หอมมันเข้มข้น เนื้อปูทอดซอส mayo ทานคู่กับศรีราชา mayo เลิศจริงค่ะ เรามาต่อกันที่วารีธารา ย่านบรรทัดทองส่งตรงจากทะเล เมนูที่แนะนำปลาทูทอดบ้านเรา นัวเหลือเกินนัวด้วยน้ำปลากวน แกงส้มทะเลไหลบัว จากประมงเรือเล็ก สดใหม่ทุกวันค่ะ เหมาะมากสำหรับคุณลูกค้า AIS นะคะ เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point หนึ่งคะแนนคุณได้ส่วนลดเลยหรีดการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ